โภชให้กับพี่น้องนะครับ ทุกท่านทุกคนครับ ก็ช่วงนี้ก็จะได้ขอเชื้อเชิญนะครับ เจริญศรัทธาพี่น้องจ๋า ร่วมโมทนา สาธุชนร่วมโมทนาบุญด้วยกันเจ้าค่ะ โอกาสนี้เดินทางมาแล้ว ใครยังไม่มีโอกาสได้ทำบุญนะ เรามีโอกาสทางวัดได้เปิดโอกาสให้พี่น้องได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันแล้วเจ้าค่ะ ก็จะได้ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธา บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง บูชาพระไตร พี่น้องจะได้นมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลอง จะได้ไปร่วมทำบุญให้รอบพระเจดีย์ สร้างบารมีใหญ่ด้วยกัน กับบุญประจำปีของวัดประชานิมิตร วิเชียรบุรีของเราในโอกาสนี้ครับ ทีมคณะช่างไฟขอนะครับ แสงนะครับ ตรงฝั่งกองอำนวยการด้วยเจ้าค่ะ มืดแล้วจ้า ไฟกองอำนวยการมืดแล้วมองไม่เห็นแล้วนะ
แหม ตำรวจมาเฮ็ดหยัง
ประกาศยังเจ้าหน้าที่ชุด อปพร นะครับ ขอเรียนเชิญที่กองอำนวยการสักสี่ท่านนะครับ ขอความนะครับ อนุเคราะห์เรียนเชิญนะครับ ท่านคณะ อปพร นะครับ ที่กองอำนวยการนะครับ สักสี่ท่านนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ย่านอยู่ <laughs> เมื่อกี้เห็นท่านเจ้าหน้าที่นะครับ สภ.วิเชียรบุรีมา
มีไล่พี่น้อง ม่วนกุบเลยมีไล่
อันนี้นะครับ หาสาดหาเสื่อตัวเองนะครับ เพราะจะมีลมแรงมาช่วงหนึ่งนะครับ พัดสาดปลิว เสื่อปลิวกระจุยกระจายไปหมดเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่เพิ่นมาหยังน้อพี่น้อง
นะครับก็เชิญนะครับพี่น้องเชิญเจริญศรัทธาด้านนี้นะพี่น้องตั้งจิตตั้งใจมานะครับโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญที่กองอำนวยการนะครับ ขณะนี้ก็จะได้คอยรองรับศรัทธาพี่น้องสาธุชนทุกท่านทุกๆคน นะครับที่จะได้มาสร้างกุศลร่วมกันระวังรถกันด้วยนะท่านใดที่นั่งอยู่กับเสือกระสาด สิออกไปนี่แม่นบ่ เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดบริเวณนะครับ หน้ากองอำนวยการ แล้วก็พ่อค้าแม่ขายโอ้ไปจังใดเนาะบัดนี้ ขอความกรุณาอีก เหลืออีกกี่คันเนาะที่จะไป อีกคันหนึ่งเป็น2คันใช่ไหมแล้วก็จะเหลืออีก3คันเลย นะครับเส้นทางข้าง เจดีย์นะครับเดี๋ยวขอความกรุณานะครับ แม่ค้ารถเล่แผงลอยนะครับฝั่งติดเจดีย์นะขอความกรุณาสักครู่ครับขอความกรุณาต้องขอบพระคุณแล้วก็ขออภัยอย่างมากนะครับเดี๋ยวให้ทางรถอุปกรณ์เวทีหมอลำนะครับ ออกก่อนนะครับ ต้องขออภัยกันสักครู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวกำลังจะเอาอุปกรณ์ลงแล้วก็จะได้ไล่เลี่ยกันนำรถออกนะครับต้องขออภัยแล้วก็พี่น้องที่กำลังเดินอยู่ก็ระมัดระวังกันนะครับอยู่ในลานมหรสพก็ดีนั่งเสื่อสาดอยู่ก็ดูรถกันดีๆเด้อ
ขนาดเจ้าหน้าที่ได้ดีพี่น้อง
ระมัดระวังกันด้วย
แผนกแอมแปะบริ
นะครับขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณพ่อค้าแม่ค้าอย่างสูงนะครับแล้วก็ต้องขออภัยอย่างมากๆนะครับเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวรถจะได้ออกจอดกันตรงนี้ก่อนเหลือ3คันนะเหลือ3คันครับ ระวังนะครับพี่น้องระวังนะครับระวังนะ
ร้านค้าร้านขายกันหลายพี่น้อง
นะครับ เชิญด้านในกองอำนวยการเลยนะครับ ท่านที่จะเดินทางมาทำบุญกับทางวัดเราครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ โอกาสนี้พี่น้องอาศัยทานศรัทธาที่เดินทางมาใหม่ครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ในโอกาสนี้เดี๋ยวอีกสักครู่นะ พ่อค้าแม่ขายเดี๋ยวมีอีกสองคัน เดี๋ยวกำลังรีบเอาของลงอยู่นะครับ ใจเย็นๆ กันก็ต้องขออภัยไว้ ณ โอกาสนี้ครับ
สองคันนี้ก็หมดแล้วนะครับ พ่อค้าแม่ค้า
เหลืออีกหนึ่งคันนะครับ ระวัง ระวังด้วยนะครับ ระวังรถกันด้วยนะ ลานมหรสพ ระวังรถ ระวังรถกันก่อน ออกมาก่อนนะครับ ออกมาก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปเคลียร์กันนะ <laughs> นะครับ ทำที่ใครที่มันเคลียร์กันเอาเองเด้อ อย่ามาว่ากรรมการวัดเด้อ บ่ได้รู้ด้วยเด้อ นะครับ บางทีเนาะ ช่วงกลางวันมันมีลมมาพัดเสื่อพัดสาด บางท่านบางคนปลิวออกมา ไอ้คนมาใหม่ก็ไม่รู้เนาะว่าเคยมีเจ้าของ เขาก็ไปปูทับกันอีกที ตอนนี้ก็เกิดปัญหาแล้วทีนี้ ก็ค่อยๆ ต้องเคลียร์กันเอานะครับ คุยกันเอาเองนะ ระมัดระวังรถกันก่อน ระมัดระวังรถกันก่อนนะ สิ่งของเห็นไหม ถุงของถุงอะไรวางไว้เต็ม เหยียบไปเสียหายโทษใครก็จะโทษหมอลำอีกทีนี้ นะครับ พ่อค้าแม่ขายนะครับ ขออภัย เดี๋ยวจะหมดแล้วอีกหนึ่งคัน ตามกันไปแล้ว แล้วก็ออกทีก็เช้าเลยทีนี้ นะครับ ระมัดระวัง เอาไปสินั่งเข้าที่เข้าทางเต็มที่บัดเนี้ย <laughs> นะครับ ถ้ามีอะไรก็คุยกันดีๆ นะครับ ที่ใครทางใครทับกัน
กินข้าวไปละแม่ อาบน้ำไป
นะครับ
เจ้าน่ะก็กินมันยัง
กินแล้วแม่ กินแล้ว
บ่หลับบ่นอนอีหลีเนาะ เอาไปแน่หยุด
ไปหยุด
โอกาสนี้ก็
นอนหลับ
นอนหลับ
จ้า
กองอำนวยการก็ได้เดินดำเนินงานนะครับ ต้อนรับสายทานศรัทธาพี่น้อง สายทานศรัทธาทุกท่านทุกๆ คนด้วยความเคารพครับ ขณะนี้พี่น้องนะครับ เวลาก็ 17 นาฬิกาโดยประมาณ พี่น้องศรัทธา
คนเบิ่งก็บ่หลับบ่นอน ผู้ถ่ายก็บ่หลับบ่นอนบ่แม่
กำลังจะได้เดินทางมาร่วมทำบุญกับงานประจำปีนะ ครับนมัสการ
มาลองครั้งแรก ข่อยก็ให้อยู่เฮือนข่อย
พระบรมสารีริกธาตุณพระธาตุเจดีย์
จะแม่น ข่อยอ่อนซ่อนลูกแม่ใหญ่หน่อยค่ะ
ศรีวิเชียรบุรีของเราในโอกาสนี้
ข่อยก็เลย
นมัสการองค์หลวงพ่อทันใจ
ต้องได้เบิ่งจนได้แล้ววะตอนแรกว่าสิไปบ้านเล่าพุ่นล่ะแล้ว
วันนี้พี่น้องได้ทำบุญใหญ่ไปด้วยกัน
จ้า
บัดนี้คือสิโดนพอดีเพิ่นมาวิเชียรพอดี
ครับก็ขอเชื้อเชิญ เจริญศรัทธาตามเสียงตามสายกองอำนวยการของเรามากันณ
ข่อยอยู่วังนาดีพุ่นเด้นี่ข่อยมา หาอีหล่าข่อยมาถ่ายรูป
ไปบ่ล่ะแม่ไปบ่ล่ะบัดนี้วันที่ 12
โอกาสนี้ก็จะได้ขอนอบน้อม
จากเบิ่งก่อนฮอดมื้อนั่นก่อนมันรับปากบ่ได้แต่ว่าข่อยอยากไปอีหลี
อนุโมทนาสาธุนะครับกับพี่น้องสายทาน
จ้า
บัดนี้พอมานี่เราก็อีถ่ายรูปนำอีหล่าก่อนมื้อนี้ซั่นดอก
ศรัทธา ทุกท่าน ทุกคนที่จะได้มาสร้างกุศลร่วมกันเจ้าค่ะ
เอาอันสั่งเอาเสื้อนำอีหล่ามาใส่อยู่
ขอเชิญเลยนะท่านที่ตั้งจิตมาแต่ไกลด้วยใจศรัทธาก็ต้องขอ
มาฮอดแล้วเอิ้นข่อยนี่เด้อข่อยไปถ่ายรูป
จ้านางก็สิขึ้นเฟกซ่าวนี่ล่ะแม่
นอบน้อมโมทนาสาธุชนกับทุกท่านทุกคนครับพี่น้องนะครับที่เดินทางมานะอยู่หน้าวัดก็ดีหลังวัดก็ดีเข้าประตูหน้าประตูหลังประตูซ้าย
ถ่ายรูปนำนางนะ ข่อยถ่ายรูปนำอีหล่าเนาะ ตั้งใจมาก ก็อยากได้อยู่แต่เพิ่นนั่นสั่งสีนี่ให้แหม่เพิ่นสั่ง
อันนี้ก็แม่นนั่น
ประตูขวาถ้าได้ยินเสียงกองอำนวยการ
นี่ก็แม่น FC เพิ่นสั่งมาให้คือกันล่ะแม่
เพิ่นสั่งให้
งานประจำปีของทางวัดเรานี้ก็จะ
จ้าเพิ่นสั่งให้เฮาก็จังได้ใส่คือกัน
บ่สั่งบ่เป็นดอกเพิ่นสั่งให้
ได้ขอเชื้อเชิญเจริญศรัทธาพี่น้องที่จะได้ตั้งจิต
จ้า
จะแม่นเนาะข่อยอ่อนซ้อนซุมเจ้าบ่หลับบ่นอนอีหลี
ตั้งใจกันโมทนาบุญด้วยกันเจ้าค่ะขอโอกาส
ผู้เบิ่งก็บ่หลับบ่นอน
ทุกท่านทุกคนนะร่วมจิตร่วมใจ อนุโมทนาบุญด้วยกันจ้ะ ครับขอเชิญเลยครับขอเชิญเลยพี่น้องจ๋านะครับที่เดินทางมากันแล้วนะครับกองอำนวยการของเราที่จะได้คอยรอรับแรงศรัทธาสายทานศรัทธา
บ่ทันได้อาบอยู่แม่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
นะครับของพี่น้องสาธุชนทุกท่านทุกๆคนในโอกาสนี้ครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง
ท่านที่เดินทางมาใหม่แล้ว